โอ้เพียบเลยไปเรายกไปกัน นี่นะครับแม่อูกำลังอธิษฐานอยู่นะตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็อธิษฐานให้กับปลานะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีเฌอเบ็ทนะครับสวัสดีแม่อูนะวันนี้แม่อูนะครับมาทำบุญปล่อยปลานะครับเราก็ไปซื้อปลามาจากตลาดนะจำนวนเยอะเลยนะ เพื่อมาปล่อยปลานะครับทำบุญนะทำบุญใหญ่ในครั้งนี้นะ อ่าแม่อุบุญนี้เป็นของแม่อุให้แม่อุแกะเลยนะครับ
ไม่อยากหาเลย
อ่าเดี๋ยวจะแกะไว้ก่อนนะมีทั้งหมดสี่ถุงนะครับสี่สิบห้าตัวเราไปซื้อมาจากตลาดนะแล้วก็แบบว่า ซื้อมาเยอะมากเลยนะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องเฌอเบ็ทกับแม่อุเขาจะปล่อยปลาด้วยกันนะครับผม นี่ปลาดุกปลาดุกหรือเปล่า โอ้ โอ
อ้ายน่ากลัว
้หาแม่อุแกะก่อนแกะก่อน ไม่หลุดพิงไว้พิงไว้พิงไว้ อ่าแกะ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  ตรงนี้เป็นคลองที่ใหญ่พอสมควรนะครับผมก็ ที่ปล่อยไปก็หวังว่ามันจะมีชีวิตรอดนะน้องเฌอเบ็ทปลาเยอะไหม กลัวไหม น้องเฌอเบ็ทอยากจับปลาไหม อยากจับเหรอหาปล่อยปลาดีกว่าเนาะอากาศร้อนนะครับตอนนี้ก็มาปล่อยปลากันนะ อ่าอะไรตอนนี้แม่อุ๊บแกะไปได้หลายถุงแล้วนะ อ่าถุงสุดท้ายแม่อุ๊บครับวันนี้ปล่อยปลาทั้งหมดกี่ตัวครับผม
สี่สิบห้าตัวค่ะ
สี่สิบห้าตัวนะก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะนะครับมา ก็เป็นบุญใหญ่นะใครที่ดูก็กดไลค์เพื่ออนุโมทนาบุญได้นะครับสาธุพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวแม่อุ๊กับน้องเฌอเบ็ทจะปล่อยปลาแล้วนะครับตอนนี้นะครับแม่อุ๊กำลังอธิษฐานอยู่นะตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็อธิษฐานให้กับปลานะ เดี๋ยวปลาพวกนี้ก็จะได้ ไปมีชีวิตนะครับ ปกติมันจะได้ไปเป็นแกงในหม้อนะแกงปลาดุกผัดปลาดุก เฌอเบ็ทระวังตกน้ำลูกอย่าย่องไป อาอยากทำด้วยเดี๋ยวจับมือแม่อูนะ อ่าแม่อูอธิษฐานอยู่นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับแม่อูแล้วก็ทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาอนุโมทนาบุญด้วยกันนะ อ่าน้องเฌอเบ็ทพร้อมยังแม่อูก็รอจะพร้อมนะครับแม่อูกำลังอธิษฐานอยู่รอแป๊บนึงนะ นี่ครับปลาดุกจำนวน สิบกว่าโลเลยนะครับประมาณสิบห้าโลได้นะอ่ะแม่อูจะปล่อยแล้ว อูจะปล่อยปลาแล้ว โอ้ไปมีชีวิตนะ มาเอาอีกเอาอีกเอาอีก อ่าช่วยกันช่วยกันช่วยกันอ่าแม่อูให้น้องเฌอเบ็ทจับด้วย
จับแขนมามาพอลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
อ่า จับดีๆนะเดี๋ยวจมน้ำนะลูกอ่าจับจับ อ่าไปมีชีวิตนะ โอ้ เขาไปหายไปเลยเนี่ย อ่าอย่าโดนจับมากินอีกนะ ปลาที่เอามานี่คือปลาเลี้ยงนะครับ พอเขาไปอยู่ในคลองเนี่ยเขาก็ต้องไปหากินเองนะก็ต้องขอให้เขามีชีวิตรอดนะครับ อ่าถุงสุดท้ายแล้วน้องเฌอเบ็ทจับมือแม่อูหน่อยเร็วนะพ่อเอ็มขอจับด้วยอ่าจับมือแม่อูปลาจับด้วย เป็นไงบ้างครับเฌอเบ็ทสนุกไหมครับ แม่อูเป็นไงบ้างครับความรู้สึกหลังได้ปล่อยปลาครับ
อิ่มบุญมากเลยค่ะ
อิ่มบุญมากเลยนะ เมื่อกี้ก็ปล่อยปลาไปนะครับจำนวนสี่สิบห้าตัวนะก็ถือว่าเยอะมากเคยปล่อยปลาเฮ้ยมันยังมาไหว้มาขอบคุณแม่อูนะ นี่มันปลาดุกมันว่ายมาขอบคุณแม่อูอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> อิ่มบุญเลยนะไม่เคยปล่อยปลาเยอะขนาดนี้เหมือนกันนะครับสนุกไหมคะเฌอเบ็ทโอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันนะครับผมไปร้อนมากแล้ว อ่าก็ปล่อยปลาเรียบร้อยนะครับก็ ทุกคนที่เข้ามาดูก็จะได้บุญร่วมกับเรานะก็อนุโมทนาบุญกับแม่อุ๊ด้วยนะครับปล่อยปลาไปหมดไปเกือบพันเลยครับผมปลาดุกจำนวนสี่สิบห้าตัวนะ
มันมีฉายตัว
มีกี่ตัวมีกี่ถุงเมื่อกี้มีกี่ถุงมีสี่ถุงนะเยอะมากเลยนะครับโอเคนะ
มามีอยู่ตอนนี้อยู่
แล้วน้องๆที่ถามว่าออมเล็ตไปไหนนะครับตอนนี้ออมเล็ตไปเรียนนะพ่อเอ็มก็มากับแม่อุ๊น้องเฌอเบ็ทก็จะเข้าเรียนปีหน้าแล้วนะชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับอยากเรียนไหมคะอยากเรียนนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทุกคนก็ได้บุญไปด้วยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจของเรานะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับเดี๋ยวออมเล็ตมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย